สนับสนุนโดย Digital Transformation สำหรับวงการก่อสร้าง ยกระดับคุณภาพงานให้ดีขึ้น พร้อมต้นทุนที่ลดลง ด้วย Build สามหกศูนย์ และ Build Insight ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Bangkok on Site ตอนพิเศษ กับ Bangkok on Site Special ครับ ในรายการ Bangkok on Site Special เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ผมพาทุกคนเดินชมความคืบหน้า โครงการ Mixed Use ของ Central บริเวณสยามสแควร์ โดยในตอนนั้นเราได้เดินผ่านอาคารใหม่แห่งหนึ่ง รวมทั้งได้อาศัยพื้นที่ของอาคารนั้นขึ้นไปเพื่อเก็บภาพมุมสูงของไซต์ก่อสร้างด้วย ซึ่งอาคารแห่งนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตึกในย่านสยามสแควร์ที่มีความน่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียว ดังนั้นในวันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับอาคาร Mixed Use ใหม่ ที่เพิ่งจะเปิดให้บริการกันไปไม่นานแห่งนี้กัน และนี่คืออาคารที่ชื่อว่าสยามสเคปนั่นเองครับ สำหรับที่ตั้งอาคารสยามสเคปแห่งนี้ก็ตั้งอยู่บริเวณใกล้สี่แยกปทุมวัน ริมถนนพญาไทฝั่งสยามสแควร์ อยู่ระหว่างถนนสยามสแควร์ซอยเจ็ดกับซอยจุฬาลงกรณ์หกสิบสี่ ฝั่งตรงข้ามกับศูนย์การค้า เอ็ม บี เค Center นะครับ ตรงนี้ก็เป็นมุมมองจากบนชั้นสองของศูนย์การค้า เอ็ม บี เค Center ซึ่งก็จะเห็นด้านหน้าของอาคารสยามสเคปตั้งตระหง่านอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ จุดเด่นแรกที่ทำให้อาคารสยามสเคปแห่งนี้ดูสะดุดตามาแต่ไกล ก็คืองานออกแบบภายนอกอาคารครับ คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าที่ส่วนชั้นล่างๆของอาคาร ตั้งแต่ชั้นหนึ่งถึงชั้นเจ็ด เขาออกแบบสถาปัตยกรรมภายนอกให้มีลักษณะเป็นผนังอิฐ ตัดด้วยโครงสร้างเหล็กสีดำที่มีลวดลายเส้นสายเป็นเอกลักษณ์ บางคนก็บอกว่าคล้ายกับสถาปัตยกรรมแบบโบสถ์คริสต์หรือว่าวิหารเก่าแก่อะไรทำนองนั้น ซึ่งก็ไม่ผิดไปจากแนวคิดของผู้ออกแบบนักนะครับ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาตั้งใจออกแบบให้ตัวอาคาร สะท้อนบรรยากาศของสถาบันการศึกษา ที่มีความคลาสสิกเหมือนกับโรงเรียนหรือว่ามหาวิทยาลัยในประเทศทางตะวันตก เพื่อสร้างภาพลักษณ์ของการเป็นแหล่งเรียนรู้ระดับโลก แต่ว่าผสานความทันสมัยเอาไว้อย่างลงตัว ซึ่งการใช้สีสันและก็ลวดลายแบบนี้เนี่ยก็ทำให้ตัวอาคารดูโดดเด่นแปลกตากว่าอาคารทั่วๆไป ที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงแบบชัดเจนเลยจริงๆครับ ส่วนตัวอาคารสำนักงานที่ซ้อนอยู่ด้านบนขึ้นไปก็มีลักษณะเป็นอาคารกระจกทันสมัย เสริมภาพลักษณ์ความเป็นย่านธุรกิจการค้าระดับโลกให้กับย่านสยามสแควร์ได้แบบเต็มๆเลยนะครับ จากตรงนี้เดี๋ยวเราลงไปชมรอบๆตัวอาคารที่ชั้นล่างกันครับ ตอนนี้ผมพาทุกคนอ้อมมาดูที่ฝั่งด้านหลังของอาคาร ในถนนสยามสแควร์ซอยเจ็ด ตรงข้ามกับไซต์ก่อสร้างของเซ็นทรัลที่เรามาเดินสำรวจกันเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ทางฝั่งตรงนี้ก็จะมีทางเข้าสู่พื้นที่จอดรถในอาคาร ซึ่งรองรับรถยนต์ได้ถึง เจ็ดร้อย คันครับ หนึ่งในวัตถุประสงค์สำคัญเลยของอาคารจอดรถตรงนี้ก็คือ เขาต้องการจะสร้างให้ตึกสยามสเคปเนี่ยเป็นหนึ่งใน parking node หรือว่าเป็นจุดจอดรถที่จะรับปริมาณรถผู้มาใช้บริการสยามสแควร์ในอนาคตอันใกล้ เนื่องจากอีกไม่นานนี้เนี่ยพื้นที่ส่วนใหญ่ภายในสยามสแควร์ก็จะถูกปรับให้เป็น walking street หรือว่าเป็นถนนคนเดินที่สมบูรณ์แบบ แล้วเขาก็จะไม่อนุญาตให้นำรถยนต์เข้าไปจอดในซอยต่างๆได้เหมือนกับปัจจุบันนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็มีประตูทางเข้าอาคารทางด้านข้างด้วย แต่เดี๋ยวเราจะเดินไปเข้าทางประตูหลักที่อยู่ฝั่งด้านหน้าของอาคารกันครับ บริเวณนี้ก็เป็นทางเดินเล็กๆที่มีแผ่นหินปูพื้นขนาบไปกับด้านข้างของอาคารริมถนนสยามสแควร์ซอยเจ็ด ซึ่งเขาก็มีการจัดสวนลงต้นไม้เอาไว้นิดหน่อย แต่ดูเหมือนว่าจะยังไม่เสร็จสมบูรณ์ซะทีเดียวนะครับ ทางขวานี่ก็ยังเป็นพื้นแบบดินๆ เข้าใจว่าหลังจากนี้จะมีการปรับแต่งเพิ่มเติมอีก เพื่อให้เดินได้สะดวกมากขึ้นครับ ส่วนตัวแผ่นบล็อกปูพื้นที่วางเรียงกันไว้ให้เป็นทางเดินนี่ก็ดูดีนะ แต่ว่าเวลาเดินอาจจะต้องเดินระวังกันนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าพื้นที่เป็นดินเนี่ยยุบลงไปรอบๆ ทำให้ตัวแผ่นทางเดินมีขอบสูงขึ้นมา ถ้าเดินไม่ดีอาจจะสะดุดได้ครับตรงนี้ ทางฝั่งด้านข้างนี้ก็มีทางเข้าไปสู่สาขาของธนาคารต่างๆที่อยู่ภายในอาคารด้วยนะครับ และตอนนี้เราก็มาถึงด้านหน้าของอาคารกันแล้วนะครับ ซึ่งหน้าอาคารฝั่งติดถนนพญาไทตรงนี้เนี่ย เขาจะร่นระยะอาคารเข้าไปหลายเมตร ทำให้มีพื้นที่ทางเท้ากว้างมาก สามารถเดินออกมายืนเงยหน้ามองขึ้นไปดูผนังฟาสาดด้านหน้าตัวอาคารสวยๆได้ชัดเจนเลยครับ ซึ่งเขาก็ออกแบบทางฝั่งนี้ได้สวยหรูดูคลาสสิก แล้วก็ดูน่าเกรงขามดีนะครับ สำหรับภายในของอาคารแห่งนี้จะมีอะไรน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ด้านในของอาคารบริเวณชั้นหนึ่งกันแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่โถงต้อนรับที่มีร้านค้าจำนวนหนึ่งตั้งอยู่ครับ แต่เนื่องจากอาคารสยามสเคปแห่งนี้เนี่ยก็เพิ่งจะเปิดให้บริการกันไปเมื่อปีที่แล้ว ประกอบกับเป็นช่วงที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า ยังไม่คลี่คลายเต็มที่นัก ก็ยังมีพื้นที่เช่าบางส่วนที่ยังว่างอยู่ หรือว่ายังไม่ได้เปิดให้บริการ ก็เลยทำให้ชั้นหนึ่งชั้นสอง ซึ่งเป็นพื้นที่ค้าปลีกตรงนี้เนี่ยยังดูโล่งๆอยู่นิดหนึ่งนะครับ ในอนาคตเมื่อมีร้านค้าต่างๆเข้ามาเปิดให้บริการกันมากขึ้น ก็น่าจะทำให้บรรยากาศบริเวณนี้เปลี่ยนไปอีกมาก ซึ่งก็น่าจะออกมาให้ฟีลคล้ายๆกับห้างสรรพสินค้าประมาณนั้นเลยครับ ตรงโถงบริเวณนี้ก็จะเป็นลักษณะของพื้นที่เปิดโล่งตรงกลาง มีบันไดเลื่อนเชื่อมต่อชั้นลอยตั้งแต่ชั้นหนึ่งขึ้นไปจนถึงชั้นสามนะครับ อย่างพื้นที่ที่ยังมีผนังเบาสีขาวๆเหล่านี้ปิดอยู่เนี่ย จริงๆก็คือเป็นพื้นที่ให้เช่าทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งก็รอให้ผู้เช่าเข้ามาเปิดหน้าร้านกัน ในขณะที่บางยูนิตก็เริ่มมีร้านค้าแล้วก็คลินิกบางส่วนเข้ามาเปิดแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้นสาม ซึ่งทางโครงการเขาตั้งใจจะให้เป็นโซนร้านอาหารแล้วก็ภัตตาคารต่างๆ เรียกว่าชั้น Foodscape ครับ จากตรงนี้เมื่อมองขึ้นไปด้านบนช่องว่างตรงกลางอาคาร จะพบกับผลงานศิลปะที่ติดตั้งอยู่บนผนังอาคาร หรือที่เรียกว่า Installation Art สวยๆ เล่นกับแสงไฟ ซึ่งมีชื่อผลงานว่า Illuscape นะครับ เจ้า Illuscape เนี่ยมีขนาดใหญ่มาก กินพื้นที่ตั้งแต่ชั้น สี่ ไปจนถึงชั้น เจ็ด ของตัวอาคารเลย รวมความสูงก็ประมาณ ยี่สิบ เมตร เดี๋ยวเราจะได้เห็นกันอีกครั้งเวลาเราเดินขึ้นไปบนชั้นบนครับ จริงๆแล้วอาคารเขาก็มีลิฟต์ให้บริการถึงทุกชั้นสำหรับคนที่ต้องการจะไปชั้นไหนๆโดยเจาะจง แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะพาขึ้นบันไดเลื่อน เพื่อจะได้สำรวจบรรยากาศรอบๆของแต่ละชั้นกันนะครับ จากตรงนี้เราก็จะได้เห็นงานศิลปะ Illuscape กันอีกมุมหนึ่งนะครับ เป็นการติดตั้งวัสดุสะท้อนแสง เหมือนเป็นคล้ายๆแผ่นกระจกคริสตัลสามมิติ สีเงิน สีเทา สีทองแดง จำนวนถึง แปดพันแปดร้อย กว่าชิ้น สะท้อนสลับกันไปมา ซึ่งก็จะสะท้อนแสงวิบวับอยู่เหนือโถงด้านล่างที่มองเห็นลงไปถึงพื้นชั้นหนึ่งตรงนี้เลยครับ ตั้งแต่ชั้น สี่ ขึ้นไปจนถึงชั้น เจ็ด ก็จะเป็นส่วนของอาคารจอดรถแบบเต็มทั้งชั้นเลยนะครับ ดังนั้นในส่วนนี้เนี่ยพอเราเดินผ่านก็จะไม่เห็นองค์ประกอบอะไรที่หวือหวามากนัก หากว่าขึ้นบันไดเลื่อนมาก็จะเห็นเป็นลักษณะของชั้นเตี้ยๆแบบอาคารจอดรถกับโถงประตูแคบๆแบบนี้วนไปครับ แต่เดี๋ยวพอเราผ่านขึ้นไปจนถึงชั้น แปด ชั้น เก้า แล้วก็ชั้น สิบ เราก็จะเจอกับไฮไลท์หรือว่าลูกเล่นเด็ดๆที่ซ่อนอยู่ด้านบนนั้นครับ จากตรงนี้เราก็เดินขึ้นกันไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับข้อมูลทั่วๆไปอาคารสยามสเคปนี้ก็มีจำนวนชั้นทั้งหมด ยี่สิบห้า ชั้น กับชั้นใต้ดินอีก สอง ชั้น มีความสูงรวม หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์ เมตรนะครับ มีพื้นที่ภายในอาคารทั้งหมด เจ็ดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ตารางเมตร ตั้งอยู่บนที่ดินขนาด เจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบสอง ตารางเมตรครับ ภายในอาคารเขาก็แบ่งพื้นที่ออกเป็นส่วนต่างๆ มีทั้งชั้นจอดรถ ศูนย์รวมการเรียนรู้ ออฟฟิศ พื้นที่ค้าปลีก แล้วก็พื้นที่สร้างสรรค์ประสบการณ์การเรียนรู้แบบใหม่ที่เรียกว่า Learning Experience นั่นเองครับ ตรงนี้เหมือนว่าแม่บ้านกำลังจะทำความสะอาดกันอยู่นะครับ เดี๋ยวเราเดินเลี่ยงๆผ่านตรงจุดนี้เพื่อขึ้นบันไดเลื่อนไปชั้นแปดกันครับ สำหรับบนชั้น แปด ตรงนี้จะเป็นพื้นที่สำหรับคลินิกสุขภาพและความงามต่างๆ เรียกว่าชั้น Beauty and Wellscape นะครับ ซึ่งเท่าที่เห็นก็จะมีทั้งคลินิกทันตกรรม คลินิกเวชกรรม แล้วก็ศูนย์บริการให้คำปรึกษาด้านสุขภาพของแบรนด์ต่างๆครับ เดี๋ยวผมพาเดินชมรอบๆที่ชั้นนี้กันสักนิดนึง ก่อนที่เราจะเปลี่ยนบรรยากาศขึ้นไปชมพื้นที่สาธารณะกว้างๆ ที่อยู่บนชั้นถัดไปครับ และตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงบริเวณชั้น เก้า ซึ่งจะแบ่งออกเป็นชั้นย่อยๆ สอง ชั้น คือชั้น เก้า และชั้น เก้า เอ ทั้ง สอง ชั้นตรงนี้จะเป็นพื้นที่พบปะแลกเปลี่ยนความคิด แล้วก็ทำกิจกรรมสร้างสรรค์ต่างๆ เป็นเหมือนลักษณะทั้ง co-working space แล้วก็ learning space โดยที่บนชั้นนี้จะมีโถงกระจกตรงนี้ ให้เราสามารถขึ้นมาชมวิวทิวทัศน์รอบๆได้ ซึ่งวิวมุมที่ผมยืนอยู่ตรงนี้จะเป็นวิวฝั่งสยามสแควร์ หันหน้าไปทางทิศเหนือของอาคารซึ่งก็จะเห็นพื้นที่ศูนย์การค้าต่างๆ ตามแนวเส้นทางรถไฟฟ้า บี ที เอส เห็นแยกปทุมวัน แล้วก็อาคารสูงอื่นๆที่อยู่ไกลออกไปบนถนนพญาไทนะครับ สำหรับพื้นที่สร้างสรรค์บนชั้น เก้า นี้ก็เรียกว่าพื้นที่ Learning and Meeting Place ซึ่งเขาก็ย่อมาเก๋ๆเป็นคำว่า Lamp L A M P ที่แปลว่าโคมไฟได้ด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งณตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจอยู่ไม่น้อยเลย เดี๋ยวเราไปเดินชมรอบๆกันครับ ตรงนี้มี Robot Lab นะครับ เป็นสถาบันการศึกษาวิทยาการหุ่นยนต์ระดับโลกจากอเมริกา ซึ่งก็มาเปิดสาขาที่นี่เป็นสาขาแรกในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยครับ ถัดไปทางฝั่งนู้นก็จะมีร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น ในรูปโฉมที่ดูทันสมัยแปลกใหม่ มีสาขาของธนาคารกสิกรไทย แล้วก็คาเฟ่อเมซอนครับ ตรงด้านหน้าทางด้านซ้ายนี่ก็จะมีบันไดไม้สลับกันกับที่นั่ง ซึ่งเชื่อมต่อขึ้นไปจนถึงชั้น เก้า เอ นะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เปิดให้บริการครับ จากตรงนี้เดี๋ยวเราขึ้นไปที่ชั้น สิบ เพื่อไปปิดท้ายกันที่ไฮไลท์สำคัญที่สุดอีกจุดหนึ่งของอาคารสยามสเคปแห่งนี้กันครับ และตรงนี้ก็คือบริเวณชั้น สิบ ซึ่งเป็นที่ตั้งของลานกิจกรรมและสวนลอยฟ้า Skyscape เป็นพื้นที่กลางแจ้งนอกอาคารขนาดใหญ่ ที่สามารถชมวิวสวยๆของกรุงเทพได้ถึง สาม ทิศเลยทีเดียว เดี๋ยวเราออกไปชมข้างนอกกันครับ หลักๆเลยบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นลานกว้างๆแบบเปิดโล่งไม่มีหลังคาหรือว่าอะไรมาบดบังเลย ซึ่งถ้ามาในช่วงกลางวันก็จะค่อนข้างร้อนพอสมควรนะครับ แต่ว่าที่สุดขอบของอาคารทางด้านหน้าของเราก็จะมีมุมที่นั่งพักผ่อน ซึ่งเขาก็ทำให้มีลักษณะคล้ายกับเป็นเนินดินไล่ระดับความสูงขึ้นไป ซึ่งบนเนินขั้นบันไดนั้นก็จะมีการจัดต้นไม้ให้ร่มเงา เป็นสวนขนาดเล็กเพิ่มความร่มรื่น ก็สามารถขึ้นมานั่งคุยถ่ายรูปชมวิว หรือว่ามานั่งพักผ่อนรับลมเย็นๆจากบนนี้กันได้ครับ วิวฝั่งด้านบนสุดของเนินทางนี้จะเป็นฝั่งหน้าอาคาร ซึ่งก็จะมองเห็นดาดฟ้าของศูนย์การค้า เอ็ม บี เค Center แล้วก็อาคารอื่นๆที่อยู่ไกลออกไปนะครับ ก็อาจจะเป็นด้านที่วิวไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่เมื่อเทียบกับอีกสองฝั่งครับ เมื่อเรามองย้อนกลับเข้าไปทางอาคาร วิวทางฝั่งด้านขวาของเราก็จะเป็นมุมมองทางทิศใต้ของ KrungthepMahaNakhon ซึ่งก็จะเป็นแนวถนนพญาไทนะครับ เห็นตรงนี้ตัดตรงผ่านพื้นที่ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยไปทางจามจุรีสแควร์ แล้วก็เห็นอาคารสูงๆไปจนสุดแนวเส้นขอบฟ้าของตัวเมือง ซึ่งทางฝั่งนี้ก็จะเป็นอีกมุมมองหนึ่งที่สามารถมาถ่ายภาพสวยๆของบรรยากาศเมืองได้ดีเลยครับสำหรับตรงนี้ จากตรงนี้เราจะมองเห็นอาคารสูงที่อยู่ถัดขึ้นไป ซึ่งข้างในจะมีโซนของสถานศึกษา โรงเรียนกวดวิชาต่างๆ บนชั้น สิบเอ็ด ขึ้นไปถึงชั้น สิบห้า แล้วก็มีพื้นที่สำนักงานให้เช่าตั้งแต่ชั้น สิบหก ขึ้นไปจนถึงชั้น ยี่สิบห้า ซึ่งเป็นชั้นบนสุดของตัวอาคารครับ และทั้งหมดนี้ก็คือภาพบรรยากาศโดยรวมของพื้นที่ชุมชนที่น่าสนใจในตึกสยามสเคปแห่งนี้นะครับ หากว่าใครสนใจจะมาใช้บริการอาคารแห่งนี้ ก็สามารถเดินทางมาได้ทั้งทางรถส่วนตัว รถประจำทางสายต่างๆ แล้วก็รถไฟฟ้า บี ที เอส ณ ปัจจุบันเนี่ยอาคารจอดรถที่นี่เขาคิดค่าบริการที่ชั่วโมงละ ยี่สิบ บาทนะครับ ตัวอาคารเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้าจนถึง สี่ทุ่มครับ หากว่าใครที่มีข้อเสนอแนะหรือประเด็นอะไรที่อยากจะแบ่งปันเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้รวมทั้งรายการของเรา ก็ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้อย่างอิสระเช่นเคยชมจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในรายการ Bangkok on Site และ Bangkok on Site Special อี พี ต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ